ในหลากหลายด้านได้ บางท่านอาจจะใช้ Satellite ในการทำเรื่องการถ่ายภาพต่างๆ ทางการเกษตร สมมุติถ่ายจากมุมนี้อาจจะเห็นไม่ชัด ก็ส่งข้อมูลจากข้างบนถ่ายลงมา พยากรณ์วางแผนนำไปสู่กลยุทธ์ที่ทำให้การเกษตรนั้นไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ อันนี้ครับคือข้อดีเลย benefit ของมันมีตามนี้ อย่างเช่น เพิ่มประสิทธิผลนะครับทางการเกษตรมากยิ่งขึ้นทำให้เรื่องของอาหารนั้นมีความปลอดภัยนะครับ ประสิทธิภาพที่ได้มาจากการเกษตรนั้น มีการขายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเรานั้นเข้าใจว่าอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรบ้าง การปรับสิ่งต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้อยู่ เท่าเพราะเรามีที่จะสามารถพยากรณ์ทั้งจากในอดีตมาสู่
บอกว่ามากันนี่มีแต่หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้จะมาดูอะไรคะ เงินมาหลายกระเป๋าเลยจะมาซื้อรถแทรกเตอร์สักอันมาซื้ออะไรคะพี่ รถไถ ใครจะซื้ออะไรคะพี่จะซื้ออะไร เครื่องตัดหญ้าโดรนเนาะมีคนอยากได้โดรนนี่ค่ะเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักกับพี่ๆสภาเกษตรกรนะคะจริงๆไม่ได้ไม่แค่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวานอ่างทองอยุธยาวันนี้ก็มีสมุทรสาครสมุทรสงครามมาหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเพราะว่า CIAME Asia เอาแต่เรื่องดีๆเครื่องจักรเด่นๆนะคะนวัตกรรมใหม่ๆมาให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็นักธุรกิจที่ทำด้านการเกษตรในประเทศไทยเนี่ยได้มา เลือกซื้อมาอัปเดตนวัตกรรมมาดูซิว่าเราจะใช้อะไรไปต่อยอดในการทำการเกษตรของเราบ้างเดี๋ยวส่งพี่ๆเข้าข้างในก่อนเราถ่ายรูปด้วยกันสักรูปนะคะ โอเค เอาฝากกล้องได้เลยค่ะ ไปกันเร็วๆนะคะ เพราะว่าบรรยากาศของเราอบอุ่นน่ารักมากๆ ตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์นะคะของ The Farmer นะคะ ฉันบอกที่บ้านดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ
ฉะเชิงเทรา
สาวเศร้า โอ้โห แปดริ้วฉะเชิงเทรา
เอา
เชิงเทราแปดริ้วเย้ โอเค
เดี๋ยวนะคะ ขอกล้องลงหน่อยค่ะ
อ๋อขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
เอาส่ง mini heart เลยค่ะ
เอา mini heart
หัวใจค่ะ
เอา mini heart ให้แฟนๆใน The Farmer ด้วย โอเค เรียบร้อย
เอ๊ะมันขึ้นแฟลชอ่ะ ได้ปะเนี่ย
ได้ไหมคะได้ไหมคะโอเคค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวคนที่ได้บัตรเรียบร้อยเดินเข้างานสแกนด้านในเลยค่ะนี่ค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะคึกคักมากๆตั้งแต่วันแรกจนวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆที่เขาบอกว่าห้ามเรียกว่าฉะเชิงเทราเฉยๆต้องเป็นแปดริ้วด้วยเข้าไปตามเขาเลยค่ะ <coughs> ก็ยังมีเวลานะคะมาได้อีกนิดหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวนอกจากจะมีงานเครื่องจักรที่แสดงให้เราแล้วยังมีงานเวทีเสวนาน่าสนใจมากๆเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันค่ะ คึกคักมากๆเกษตรกรเราเมื่อวานซื้อเครื่องฉีดยาซื้ออะไรไปหลายอย่างมากๆเลยมาแล้วค่ะด้านนี้งานวิชาการค่ะ โอเค เชิญค่ะเชิญค่ะ เอ๊ะ โอเค
ว่า ในเรื่องของการเกษตร
เป็นไงคะบรรยากาศวันนี้ยังคึกคักนะคะนั่งว่าวันสุดท้ายนะคะเขาบอกว่าวันนี้ ยิ่งมีคนมาเยอะมากๆเพราะอะไรหลายคนแอบกระซิบค่ะของที่เอามาหลายอันหลายบูธถูกซื้อปิดไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าคนสนใจแล้วก็ซื้อกลับแล้วก็ได้ราคาพิเศษมากๆเนื่องจากว่าค่าขนส่งกลับเนาะมันอาจจะแพงกว่าที่เขาจะขายลดราคาพิเศษเพื่อเอาใจลูกค้าไปเลยนะคะก็เป็นบรรยากาศที่หลายคนมาช็อปกันแน่นๆเครื่องตัดหญ้าแบบตัวเหวี่ยงค่ะพี่เอ๋ไปดูเนาะแค่ตัวละ950 บาทตีเป็นเงินไทยน่าสนใจมากๆแต่ว่าก็มีตัวแทนในประเทศไทยด้วยนะคะ
เราลองมาคิดดูว่า ไหนบ้างอะไรอย่างนี้ วันนี้จะฝนตกแล้วนะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับด้านของการเกษตรได้นะครับ นอกจากนั้นสามารถดูได้ว่าเราจะ
ตอนนี้ก็เตรียมเข้าในสู่ของเวทีในเรื่องของตัวเสวนานอกงาน CIAME Asia ของเราเนี่ยมีทั้งในส่วนของการแสดงเครื่องจักรกลต่างๆ ให้เราดูให้เราเลือกซื้อแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของเวทีวิชาการนะคะ มีองค์ความรู้หลากหลาย โดยเฉพาะเราเนี่ย ต้องมีการเตรียมตัวเนาะคือเป็นเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยไม่ง่ายนะ เพราะว่าต้องอัปเดตความรู้เหมือนกันนะคะเพราะเราก็คือนักธุรกิจที่จะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จ และโลกเปลี่ยนไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดนะคะ นี่เขากำลังพูดถึงการใช้ MarTech นะ การตลาด Marketing มาบวกกับเทคโนโลยีกลายเป็น MarTech นะคะทำให้เราสามารถเอาเรียกว่าศักยภาพของเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมา drive ในเรื่องของการตลาดให้แข็งแกร่งแล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังมีการพูดคุยถึงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ มากมายนะคะ ที่เราจะได้นำไปใช้เตรียมตัวรับมือกับในเรื่องการเติบโตในเรื่องของการเกษตรในอนาคตนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีท่านผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านจะมาแชร์ให้ความรู้บนเวทีกัน และเดี๋ยวพวกเราก็จะได้มาติดตามกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครือข่ายต่างๆนะคะ เวทีเตรียมละ นี่นะคะ เทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เตรียมไปสู่หัวข้อต่อไปนี่มีผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่กำลังจะขึ้นมางานที่สำคัญก็คือวันนี้เขาก็จะมาพูดถึงเรื่องของการนำเทคโนโลยีเนาะอย่างที่ได้เรียนไว้ค่ะ มาแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะการที่จะเอาเทคโนโลยีมาใช้กับเรื่องภาคการเกษตรให้มันเติบโตขึ้นนะคะ เราจะสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีตัวไหนเลือกใช้แบบไหนให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้คือเราจะได้ฟังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เดี๋ยวเขาลงจากเวทีพวกเราจะมาให้เขา wrap up สรุปท้ายเวทีให้ฟังกันอีกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ section ใหม่เปลี่ยนเวที ระหว่างรอเราดูบรรยากาศตรงนี้ดีกว่าค่ะ โห เห็นไหมคะนี่ค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายหลาย ๆ คนได้มีการ sign contract กันเนาะเครื่องจักรกลการเกษตรของจีนที่มาเนี่ยมีหลาย ๆ ตัวเนี่ยน่าสนใจมากความคุ้มค่าเทคโนโลยีต่างๆ ก็มีคนที่เลือกใช้เลือกซื้อกันไปแล้วนะคะ อย่างบูธตรงด้านหน้านี่ก็มีหลายเจ้าเลยนะคะ เราสามารถหาซื้อที่ประเทศไทยได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสเนาะทำให้เราสามารถมีทางเลือกมีตัวเลือกในการเข้าถึงเครื่องจักรใหม่ ๆ ที่ราคาเข้าถึงได้ แต่ที่สำคัญค่ะมีการวางแผนในเรื่องของการ รองรับในส่วนของตัว Service ต่างๆนะหลายๆคนกังวลนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกสำคัญนะคะที่จะทำให้เกษตรกรเราเข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆได้ด้วยนะคะบรรยากาศก็คึกคักมากๆเลยนะคะตอนนี้วันสุดท้ายแล้วก็คึกคักขนาดนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราลองดูกันหน่อยนะคะ พี่ไม่รู้คิว นี่ค่ะ โอเค
เข้าไปไหนวะพี่
บอกเลยค่ะไปไหนนะคะ อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอนะครับ
อาจารย์ค่ะขออนุญาตค่ะเราสดๆนะไลฟ์กันอยู่นะคะ
ยินดีครับ ได้เลย อะไรเหรอ
ช่อง The Farmer นะคะอาจารย์เดี๋ยว เมื่อสักครู่สไลด์น่าสนใจทุกสไลด์เลยนะคะเราต้องบอกว่าขออนุญาตอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เตรียมตัวนิดนึงนะคะอาจารย์ไม่ได้เตรียมตัวหรอกเราฉกตัวเลย
ไม่ได้เต็มตัวเลย
เดี๋ยวนะคะติดไหมคะ
ได้ไหม
อ๋อมันหนาไปโอเคค่ะน้องบอกหนาไป โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้แอบไปฟัง
ได้ครับ
เรื่องมาเทคเรื่องของการเอาการตลาดเอาเทคโนโลยี
ใช่แล้ว ครับ
มาใช้กับเกษตรงานในภาคการเกษตรอาจารย์ก่อนจะเข้าเนื้อหาแนะนำตัวสั้นๆสักนิดนึงค่ะ
ครับผม ได้ครับผม สวัสดีครับผมอาจารย์ซันนะครับธีรพลอำไพครับปัจจุบันครับเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่หอการค้าไทยครับมกรุงเทพและก็ศรีปทุมครับรวมทั้งมีโอกาสสอนปโทนะครับให้กับทางธรรมศาสตร์ด้วยครับผม
โอ้โหอาจารย์มีประสบการณ์มากมายอาจารย์ค่ะช่วยสรุปให้ฟังสักนิดนึงการทำเกษตรวันนี้จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จต้องมีหัวใจอะไรเป็นเครื่องมือสำคัญบ้างคะ
ได้เลย ครับเบื้องต้นเลยนะครับไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม
อืม
สิ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องของ Data
อ่า
ข้อมูลเนี่ยที่เรามีในมือเนี่ยมีครบถ้วนแล้วหรือยัง
ค่ะ
เมื่อเรามีข้อมูลแล้วเนี่ยเรานำมาใช้ต่อเป็นหรือเปล่า
เขาบอกว่าวันนี้คนที่มี Data คือฐานข้อมูลคือเรียกว่าเตรียมชนะเลยถ้าแต่ที่สำคัญคือต้องใช้เป็นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ต้องใช้เป็นเขาบอกว่า Data is the new oil
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใช้ oil ไม่เป็นไปกลั่นไม่เป็นก็ไร้ความหมายครับ
เออ ใช่ค่ะ
ดังนั้นในมุมของการเกษตรน่ะเมื่อเรามี Data เนี่ยเราจะสามารถเริ่มที่จะพยากรณ์ได้ว่าเอ้ยวันนี้จะฝนตกไหม
อืม ค่ะ
ถ้าฝนตกเราจะรดน้ำเพิ่มไหมครับไม่ลดเนาะถ้างั้นเดี๋ยวมันชื้นเกินไป
อ่าถูกต้องก็ประหยัดอีกค่ะ
ประหยัดได้อีกนะครับทั้งประหยัดทั้งพืชมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นถ้าเป็นเรื่องของวัชพืชเราจะพ่นทุกวันไหมอาจจะไม่ใช่
อืม ครับ
พ่นมากเกินไปก็ไม่ดีพ่นน้อยเกินไปก็ขาดไป
อืม ค่ะ
แมลงก็กินไปหมดดังนั้นต้องมีความพอดี
แสดงว่าเป็นฐานสำคัญข้อมูลที่ดี
ดังนั้นเรื่องของ Data คือสิ่งที่จะบอกว่าเราจะหาจุดพอดีได้อย่างไรบ้าง
อ่าน่าสนใจมากๆและเราจะหาจุดพอดีเราจะดูตรงไหนหรือมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรให้ทาง
อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ
ผู้ที่ทำเรื่องการเกษตรอยู่นำไปใช้ได้บ้างคะ
ในมุมหนึ่งเราก็มีพวกโดรนพวก satellite ในการถ่ายภาพมุมสูงวิเคราะห์ว่าตอนนี้พื้นที่การเกษตรของเราเนี่ยยังขาดเรื่องอะไรไปบ้างยังเติมอย่างไรบ้างในอีกมุมหนึ่งแน่นอนว่าทำการเกษตรไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำการตลาด
อาค่ะ ค่ะ อา
การตลาดสำคัญนะครับไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามดังนั้นการทำการตลาดเนี่ยเราใช้สิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
marketing เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ค่ะ
ถ้าโดยสรุปเมื่อกี้จะวนเวที
ค่ะ
ถ้านิยามสั้นๆเลยหลายๆคนอาจจะงงว่านิยามมีมากมายแต่ MarTech สำหรับผมเนี่ยไม่ว่าผมจะสอนป.ตรีเป็นวิทยากรหรือสอนที่ไหนก็ตามผมสรุปสั้นๆว่า MarTech คือการรวมกันระหว่างคำว่า
อืม ค่ะ
Marketing และเทคโนโลยีคำว่า Marketing นั้นคือการแก้ไขปัญหาที่น่าเบื่อด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์แน่นอนว่าถ้าทำการตลาดแล้วน่าเบื่อคนก็ไม่สนใจ
ค่ะ อืม ก็ไม่สนใจ
ขณะเดียวกันเทคโนโลยีนั้นคือการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเก่าๆซ้ำเดิมด้วยวิธีการใหม่ๆ
อืม อาค่ะ
AI อย่างนี้มา เราต้องทำ Excel หลายๆครั้ง
อะไรซ้ำๆไม่ต้องแล้ว
เราใช้เลย AI ช่วยเราใช้เลยเทคโนโลยีช่วยดังนั้นรวมกันครับมันสามารถมาช่วยได้ยกระดับในมุมของการคิดวิเคราะห์และออกมาเป็นแคมเปญการตลาดใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม ว้าวก็คือวันนี้เนี่ย เป็นเกษตรกรอาจจะแบบโอ้โฮไม่มีทีมการตลาดไม่มีอะไรเครื่องมือนี้จะช่วยเขาได้
ไม่เป็นไรมีคนเดียวก็สามารถทำได้ถ้าดูว่าต้องใช้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
ควบคู่ไปเรื่องของ AI จริงๆแล้ววันนี้เสียดายเนอะเวลาสั้นถ้ามีเรื่องของ AI เนี่ยเจนภาพด้วย AI แป๊บเดียวด้วยภาพสวยงามอย่างกับจ้าง graphic design เลย
ได้ข่าวว่าทีม The Farmer จะได้สิทธิ์นั้นเพราะว่าจะฉกตัวอาจารย์มาให้ความรู้กันยาวๆโอเคไหมคะ
อ๋ อจริงเหรอครับ ยินดีมากๆดีเลยยินดีเลยครับผม
ดีลกลางอากาศไปเลยค่ะอาจารย์คะโอเคแล้วเราจะต้องทำยังไง
ได้ครับ
drive ต่อวันนี้เรื่องการตลาดเนี่ยเราบอกว่าการตลาดนำเนี่ยโอ้โฮพูดกันเยอะมากเลยจะทำอย่างไรให้การตลาดมันนำธุรกิจเราได้จริงๆคะอาจารย์
การตลาดที่นำนะครับมีแค่ Marketing ที่เป็นกลยุทธ์ที่เฉียบแหลมไม่พอเครื่องมืออย่างเดียวเทคโนโลยีเข้ามาเสริมก็ยังไม่ได้
ค่ะ อืม
จึงต้องมีการจัดการที่ดี
อา
การบริหารจัดการแน่นอนว่าวันนี้เราพูดถึงคำว่างบประมาณ
ค่ะ อืม
เนี่ยมาจากทั้งคนเวลาแล้วก็เงิน
ค่ะ อืม
ทุกอย่างมีจำกัดหมดเลย
ถูกค่ะ
เราจะบริหารสิ่งเหล่านี้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไป step แรกเรารู้จักลูกค้าดีหรือยัง
โอ้
กลุ่มเป้าหมายของเรานั้นคือใคร
อันนี้สำคัญมากๆเขาคือใครเห็นหน้าเขาชัดหรือยังเขาอยากได้อะไรปัญหาเขาคืออะไร
ใช่ บางทีเราแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด
จริงค่ะ
เราก็นำเสนอไปเขาก็ไม่เอาอยู่ดี
แต่ ก็ฉันอยากผลิตแบบนี้ไงฉันอยากทำแบบนี้
ไม่ได้ <laughs> น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับงบประมาณก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆรู้จักเขาคือลองไปคุยกับเขาดูทำ
โอ้อันนี้เราจะแก้ยังไงดีอาจารย์ช่วย guideline หน่อย อา
survey เขาลองฟังเสียงเขาดู
ค่ะ อืม
บางทีทุกวันนี้อาจจะไม่เจอหน้าโดยตรง
ค่ะ
ฟังเสียงเขาผ่าน social listening
อืม
ลองฟังว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องการเกษตรในมุมไหนบ้าง
ค่ะ
social listening track ได้เอา keyword เข้าไปใส่นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการใช้เทคโนโลยี
ค่ะ แสดงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่า Social Listening เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการแทนที่จะไปออกแบบทำ research อะไรวุ่นวาย
ถูกต้อง
ได้ฟังเสียงจริงๆของผู้บริโภคที่เขาคุยกันอยู่ในโลกโซเชียลทุกๆแพลตฟอร์ม
ใช่ ในช่วง community ต่างๆเขารู้สึกอย่างไรอยู่เราจับตรงนี้แหละมาเป็นเทรนด์จับตรงนี้แหละมาทำเป็นคอนเทนต์นำเสนอให้เขาดู
อืม อา โอ้ค่ะ ค่ะ
เรากลับไปแก้ไขปัญหาได้เขาได้ก่อนคู่แข่งเราก็ไปไกลมากกว่าก้าวหนึ่งแล้ว
อา โอ้โฮนี่ค่ะเรารู้แล้วเนาะว่าจะไปหาปัญหาเขามาจากไหนแล้วมาหาทางสื่อสารใหม่แก้ปัญหาเขา
ถูกต้องครับ
คราวนี้ เรารู้และสื่อสารแล้วอยากจะสเกลแล้วค่ะอาจารย์อยากให้มันโตขึ้นอีกอะค่ะ
สุดท้ายต้องวัดผลด้วยวัดผลเสร็จรู้ว่าอะไรทำได้ดีไม่ดี
อ่า ค่ะ
เราเรียนรู้จากมันบางทีการล้มเหลวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถสำเร็จได้มันคืออีกก้าวหนึ่งที่สำเร็จได้ด้วยการเรียนรู้จากตรงนั้น
อืม ค่ะ อืม
ค่อยๆก้าวไปมีคำกล่าวที่ว่า
ค่ะ
fail fast learn faster และก็ do fastest ล้มให้เร็วเรียนรู้ให้ไวและไม่ได้คำตอบต้องลงมือทำให้เร็วที่สุดอันนั้นแหละครับคือขั้นของการ
โอเค
scale up ไป scale up อาจจะไปคนเดียวไม่ไหวหาเพื่อนมาหา partner มาช่วย
อืม อ่าค่ะ
นั่นคือส่วนที่จะมาช่วยยกระดับได้
โอ้ในธุรกิจการเกษตรของเรายิ่งมาในงานเซเม่เนี่ยโอ้โหเห็นเลยนะคะว่าเราสามารถเชื่อมต่อทั้งผู้ผลิตในส่วนเครื่องจักรกลแล้วก็มีเมื่อวานมีภาคการเงิน
connection เยอะมาก ครับผม
ก็เข้ามาด้วยแล้วก็ในกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรด้วยกันเองที่สามารถรวมกลุ่มเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะลงทุนซื้อเครื่องจักรสักตัวนะอาจารย์ราคาค่อนข้างสูง
ใช่
ทำคนเดียวไม่ไหวสามารถทำแล้วก็เชื่อมโยงกันทั้งหมู่บ้านหรือสร้างเป็นเกษตรแปลงใหญ่อันนี้ก็น่าสนใจนี่คือหนึ่งในพลังเครือข่ายเหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะโอ้นี้ได้เห็นมิติต่างๆค่ะสุดท้ายอยากให้อาจารย์ช่วย ให้กำลังใจแล้วก็ส่งพลังไปให้เรื่องของการปรับตัวของภาคการเกษตรกันหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ผมเชื่อว่านะครับเรื่องของ MarTech นั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวและหากวันนี้เราเปิดใจในการใช้เรารู้ว่า Data เรามีอะไรในมือบ้างใช้ถูกทางครับและมันก็จะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับการเกษตรของคุณนั้นให้ไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้วันนี้เต็มอิ่มเลยค่ะขนาดเวลาสั้นๆยังได้หลายเคล็ดลับไปกันแล้วนะคะเดี๋ยววันหน้าเรามีโอกาสได้คุยกับอาจารย์แบบเจาะลึกเลยนะคะเราจะมาดูกันซิว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสมัยใหม่เนี่ยมีอะไรมาประยุกต์ใช้กับพวกเราได้บ้างวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ยินดีมากครับสวัสดีครับ
โอเคหนึ่งในเวทีของเรานะคะเรียบร้อยไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมไปอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญนะคะก็คือเป็นเรื่องของเตรียมตัวในเรื่องของอนาคตเหมือนกันแต่ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการทำเทคโนโลยีนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลยแต่ตอนนี้ในส่วนของเวทีน่าจะยังไม่เริ่มระหว่างนี้เราแอบดูบรรยากาศกันไปก่อนนะคะนี่โอ้โหโซนนี้มีทั้งเครื่องจักรกลที่เกี่ยวกับเรื่องอ้อยนะคะมีความน่าสนใจหลายๆอันเลยเดี๋ยวเราแอบทะลุเข้าไปตรงนี้น่าจะยังต้องใช้เวลาดูและ
ขอบคุณมากนะครับ ได้ครับ
คนยังน่าจะยังไม่มานะคะต้องบอกว่าที่งาน CIAME ที่บอกค่ะว่าได้เห็นนวัตกรรมดีๆใหม่ๆแล้วก็ยังมีองค์ความรู้มากมายจากผู้เชี่ยวชาญนะคะการตลาดก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการผลิตยังมีเทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวเราจะได้ไปฟังกันแต่ตอนนี้ในส่วนของระหว่างรอขออนุญาตทัวร์ ตอนนี้นะคะนี่ด้านนี้เราแอบทะลุไปตรงนี้ได้ไหมคะ ยังมีเวลาไหมคะยังมีเวลาไหมคะ จะเริ่มตอนกี่โมงนะคะที่เวที เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องสตาฟจะได้ทราบคิวเลย อ๋อโอเค ถ้างั้นวันนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นบรรยากาศในส่วนงานแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีอะไรใหม่ๆ อัปเดตจะค่อยทยอยสื่อสาร แล้วก็ส่งให้พี่ๆน้องๆ ในส่วนของ The Farmer พวกเราได้ติดตามกันนะคะ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราน่าจะได้ลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปเก็บบรรยากาศเดี๋ยวตัดสรุปเป็นเนื้อหาง่ายๆ ส่งให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีค่ะ วันนี้พี่เก๋ลาไปก่อนนะคะ ยังมีอีกหลายคอนเทนต์ให้ติดตามตลอดทั้งวันค่ะ